ริญทรงพระเจริญ ทรงพระเจริ
คือเสียงทรงพระเจริญที่ถูกเปล่งอยู่รอบมณฑลพิธีท้องสนามหลวง
ญ
พร้อมๆกับพลุที่จุดในงาน สิบสอง สิงหาพระบรมราชินีนาถนะคะ
ครับเทียนก่อนที่จะไปปักนะครับยังไงให้เอากระดาษออกก่อนนะครับ
เหนือมณฑลพิธีท้องสนามหลวงนั้น ความสว่างไสว ความปลื้มปิติของพสกนิกรที่ได้ร่วมถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถค่ะ เป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรตินะคะที่มีการจัดขึ้นนับตั้งแต่ทางราชการได้เปลี่ยนมาถือเอาวัน
ครับเทียนที่ปักนะครับยังไงให้เอากระดาษออกด้วยนะครับกระดาษ
เสด็จพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถคือวันที่
เทียน
สิบสอง สิงหาคมเป็นวันแม่แห่งชาตินะคะโดยเริ่มในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันค่ะ สำหรับพลุที่ถูกจุดในงานนี้ พลุชุดแรกนั้น สนับสนุนโดยกองทัพบกโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการกองทัพบกนะคะ ได้มอบหมายให้กรมวิทยาศาสตร์ทหารบกโดยพลตรีวีรชัยอินทุโสพลเจ้ากรมวิทยาศาสตร์ทหารบกเป็นผู้รับผิดชอบค่ะ ซึ่งพลุนั้นชื่อพลุว่าสัญลักษณ์สกทรงพระเจริญค่ะ นอกจากนี้นะคะชื่อพลุอีกหลายๆชุดที่จุดในงาน สิบสอง สิงหาพระบรมราชินีนาถนะคะก็ยังมีชื่อที่เป็นมงคลนะคะรวมถึงแสดงถึงการเทิดพระเกียรติ
ครับก็ทางกองกำกับก็กราบขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับประชาชนแล้วก็
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะอย่างเช่นน้ำตกสายธารา ทวยไทยทูลเทิดไทยราชินี
เพื่อนเพื่อนข้าราชการตำรวจนะครับเป็นอย่างสูงนะครับ
ปลื้มปริ่มพระบารมีคู่ฟ้า
ที่มาร่วมงานโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ
ขอนับทรงสุขศรีปิติยิ่งเฮย
แล้วก็เทียนที่จะไปปัก นะครับที่ในสถานที่ที่จัด ฝากประชาสัมพันธ์ให้เอากระดาษออกด้วยนะครับแล้วก็ไปปักเทียนครับกราบขอบพระคุณมากครับ
หมายถึงการที่พสกนิกร ประเทศไทยนะคะได้แสดงความจงรักภักดีอย่างสูงสุดต่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
แล้วก็ขอเชิญชวนประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับวันนี้มีอาหารนะครับมีก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีผัดไทยนะครับท่านจะทานที่นี่นะครับหรือจะนำพาไปทานโดยคนที่ท่านรัก
ปวงประชาทั่วทั้ง แสดงความปรื้ม ฉลองในพิธีอันเป็นมงคลยิ่งนี้ค่ะ
อยู่ที่บ้านนะครับไปฝากพ่อฝากแม่ก็ขอเชิญชวนเลยนะครับ
สำหรับพลุที่ถูกจุดขึ้นนั้นนอกจากที่บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงแล้วนะคะ
สำหรับน้ำนะครับก็กราบขอบคุณมากๆนะครับจาก
ก็ยังมีอีกสถานที่หนึ่งที่บริเวณกองสลากถนนราชดำเนินค่ะ
ท่านสารวัตรจรูญนะครับ แล้วก็ขอบคุณ นะครับพี่น้องประชาชนนะครับครอบครัวข้าราชการตำรวจครับ
มีพลุที่ทางหน่วยงานราชการ
อาเทียนอย่าไปปักตรงตึกนะครับเรามีที่ปักให้นะครับหน้ากองกลับนะครับ
เอกชน ร่วมกันจัดขึ้นเพื่อ
มาปักนี่เลยลูกมาทางนี้เลยครับมาทางนี้
ถึงพระมหากรุณาธิคุณ
เดี๋ยวจะ
และเป็นการแสดงออก ในโอกาสนี้
เดี๋ยวไฟจะไหม้ตึกนะครับเดี๋ยวไฟจะไหม้ตึกนะครับมาที่ที่จัดไว้ให้แล้วฮะนี่เลยหน้ากองกลับนะครับ
หนูมาทางนี้เลยนะครับ
แล้วเอากระดาษออกนิดนึงนะครับแล้วก็ไปทานก๋วยเตี๋ยวกันนะครับไปทานก๋วยเตี๋ยวกันนะครับจาก
เดี๋ยวเดี๋ยวทางนู้นจะไปไหม้อาคารนะครับหนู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 
ครับครับ หนูหนูมาทางนี้ลูก
เอาออกเอาออกให้หมดเลย
ไอ้หนูอ่ะ
ที่แสดง
นะครับ
อ่าตำรวจไปดูนิดนึงครับเพื่อนเพื่อนตำรวจไปดู
ถึง จริย ที่โดดเด่นของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรม
ลูกๆและหลานนิดนึงนะครับเดี๋ยว
ครับครับ
ราชินีนาถรวมถึง
เดี๋ยวลุงไม่มีที่อยู่นะลูก
ที่น่าเทิด
เพราะนั่นที่นั่นไม่ใช่อยู่
ตรงตรงกองร้อยอ่ะตรงกองร้อยอ่ะเอาออกหน่อยครับ
อ่า
หยาดฟ้านะคะ
เดี๋ยวลุงไม่มีที่อยู่ของคนอ่อนแอ
พระบารมีพระจริยวัตรที่น่าเทิดทูน
ครับในนามของนะครับ
นอกจากนี ชุดที่ชื่อว่ามรดกแก่นนครค่ะมีความหมายถึงการที่
ข้าราชการตำรวจกองกับการปฏิบัติการพิเศษนะครับโดยท่านพันตำรวจเอกอาทิตย์แท่นดินนะครับผู้กำกับการนะครับวันนี้
ช่วยเหลือพัฒนาอาชีพความเป็นอยู่ของราษฎรให้ดีขึ้น
นะครับท่านก็มานำพานะครับพี่น้องประชาชน
และที่ถูกจุดในมือของในหลวงพระบรมราชินีนาถนั้น
แล้วก็ครอบครัวนะครับ ที่บริเวณอยู่ตรงนี้นะครับ
จะมีทั้งหมดสามสิบสี่ชุดด้วยกันนะคะ
แล้วก็ขอเชิญชวนนะครับ เรามีก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก๋วยเตี๋ยวผัดไทยนะครับแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวนะครับ
และที่ท่านผู้มีเกียรติได้เห็นอยู่ในขณะนี้
เรามีผัดไทยกับก๋วยเตี๋ยวน้ำนะครับ
ครับผม
ก็คือขบวนพลุ
เชิญเลยนะครับ
จะเอาไปทานที่บ้านครอบครัวก็เรียนเชิญนะครับ
จะ ครับครับ
เพื่อร่วมเฉลิมฉลองในโอกาสอันเป็นมหามงคลเฉลิม
ครอบครัวเป็นสุขการงานสนุก
วันนี้นะครับ
พระชนมพรรษา สิบสองสิงหาพระบรมราชินีนาถประจำปี
ก็กราบขอบพระคุณท่านสารวัตรนะครับทุก
สองพันห้าร้อยเก้าสิบ
ทุกกองร้อยนะครับที่